วันเดียวเที่ยวได้
จะพาไปนั่งชิลใจกลางกรุง การตกแต่งเนี่ยมาจากธีมอะไรอะ
เราอยากให้เหมือนเป็นเหมือนแบบสวนหลังบ้านอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นนะคะ
ผันตัวจากเชฟมาเปิดร้านอาหารได้ยังไงคะ
เราชอบทานเนาะค่ะ แล้วพอชอบทานเนี่ยเราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราเปิดร้านจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง งั้นก็ลองสมัครดูไปเป็นผู้ช่วยเขาอะค่ะเป็นเชฟ
ค่ะ
อ๋อ
อยู่แบบประมาณสี่เดือน
โอ้สี่เดือนเลยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยนะคะก็จะเป็น feel เหมือนแบบสวนหลังบ้านเพื่อน แต่บอกเลยว่าอาหารเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่หลังบ้านนะจ๊ะ เห็ดทอดที่มีความเป็นเหมือนไก่ อืม
เนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเส้นๆเหมือนไก่ด้วยค่ะ เป็นเห็ดหิมะทอด
อืม
ตัวนี้เป็นหมูแดง English breakfast นะคะ
อ่า
และไข่แดงที่เป็นแบบซอสด้วยอะค่ะ มันก็จะมีแบบความครีมมี่ของมัน
อืม หมูแดงคือหอมเข้าไปในคอเลยอะค่ะ
ถ้าอยากรู้นะคะว่ากี้เนี่ยใช้บทเรียนพลิกชีวิตยังไงนะคะ ให้สำเร็จได้อย่าลืมติดตามเทปนี้นะคะ
อดีตที่เคยเจ็บกับเรื่องรักทำให้ไม่กล้าเปิดใจรับใครอีกแล้ว
อยู่คนเดียวได้
อืม
แต่ว่าถามว่าไม่เอาแล้วเข็ดอะไรอย่างเงี้ยไม่จริง
เกือบห้าสิบแล้วก็ยังเปรี้ยวอยู่ จริงหรือไม่จริงอู้ยกเร็วมาก
จริง
จริง มนุษย์แม่ก็เหงาเป็นอยากมี moment ให้ลูกเข้าหาอ้อนเราเสียงสองบ้างจริงหรือไม่จริงคะ จริง
ทิกเกอร์ ห้าสี่สามสองลูกไม่มาเราก็พุ่งอ่ะเราก็พุ่งเข้าหาลูกเลย
พุ่ง <laughs> เป็นคุณแม่ที่เปิดกว้างไม่ห่วงลูกชาย ลูกรักใครแม่รักด้วย
เราเชื่อใจในการตัดสินใจของลูกค่ะ
อ๋อ
วันเดียวเที่ยวได้